ได้มาจากปราจีนบุรีครับ ครับ
แต่มาทางสายชลบุรี
ใช่ครับ
อ๋อ
เขาเป็นชลบุรีเลยแต่เขาไปอยู่ปราจีนบุรีตอนไปซื้อมาเขาก็บอกชลบุรีแท้ๆเลย
ค่ะ
JT Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
ค่ะเราชมสายลูกครึ่งแม่พันธุ์ไปแล้วนะคะคือจันฉายไปแล้วอันนี้เรามาอีกหนึ่งตัวนะคะซึ่งถือว่าเป็นลูกครึ่งเหมือนกันแต่ชลบุรี
ครับ
กับสายอุทัยใช่ไหมคะพี่
ครับ ลูกครึ่งชลบุรีอุทัย
อุทัยชื่อน่าทานมากเลยอะมะม่วงกำลังคิดมากเลยนะคะพี่อุสมานคือได้มะม่วงมานี่คือมาทางชลบุรีโดยกำเนิดหรือว่ายังไงคะพี่
ครับได้มาจากปราจีนบุรีครับ ครับ
แต่มาทางสายชลบุรี
ใช่ครับเขาเป็นชลบุรีเลยแต่เขาไปอยู่ปราจีนบุรีตอนไปซื้อมาเขาก็บอกชลบุรีแท้ๆเลย
ค่ะ เป็นควายพื้นบ้านชลบุรีแต่ทำไมหน้าตาออกมาคล้ายๆโซนอุทัยเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ น่าจะเป็นพ่อหรือเป็นแม่ยังไงผมก็ไม่รู้แต่ผมได้มาทางนั้นมันผมก็ไม่รู้เหมือนกันได้มาจากในคอกเขา
ถือว่าเป็นควายชนอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่พี่อุสมานคือจะมาผสมกับทองแดง
ครับ
เพื่อที่เราจะดูเจนรุ่นลูกของเขาว่าจะมีความแตกต่างไงเพราะว่าได้สายอย่างแม่จันฉายซึ่งเป็นลูกครึ่งสายจับ แล้วก็มาทางมะม่วงเป็นควายสายชลบุรีว่าทองแดงจะส่งลูกออกมาเป็นแบบไหนในสมองพี่อุสมานนี่เท่ากับว่า แม่โครงสร้างอย่างจันฉายแล้วลูกออกมาจะต้องแบบมันอยู่ในหัวสมองของพี่เลยแน่เลยว่า
ครับ
หน้าตาของเขาจะเป็นยังไงโครงสร้างจะเป็นแบบไหนซึ่งแตกต่างกับมะม่วงนี่คือเราจะต้องจินตนาการไปอีกแบบหนึ่งแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
คิดจินตนาการไปบอกว่าถ้าเกิดเรา
ค่ะ
ทับแม่จับลูกผสมลูกออกมาน่าจะเป็นแบบนี้แบบนี้ด้วยพลังน้ำนมแต่อันนี้สายชลบุรี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ออกมาแบบนี้เดี๋ยวก็อาจจะไปอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะคุณแม่จินตนาการคร่าวๆนะคะคือสายชนนี่เน้นเรื่องโครงสร้างเป็นอีกหนึ่งแล้วแล้วก็ความสูงของเขา
ความสูง
แล้วก็มาใส่ทางทองแดงซึ่งเป็นสายอุทัยเหล่ากออุทัยอะไรอย่างเงี้ยโครงสร้างที่แน่ๆคือแข้งขา
ครับ
สรีระของเขาความหนาของเขาลำตัวของเขาจะต้องได้มาทางโซนฝั่งพ่อเหมือนกันอะไรอย่างนี้
ครับ
โอ้ใส่ทองแดงติดไปประมาณกี่เดือนแล้วคะเนี่ย
ตัวนี้ก็ประมาณ 3-4 เดือนแล้วเหมือนกัน
นะโซนตรงนี้ที่เราขวัญนี่คือส่วนมากจะเป็นทองแดงเป็นหลัก
ครับ
พอท้องอยู่นะคะท้องอ่างมากเลยค่ะดูนะคะถึงแม้ว่าขาลำตัวของเขาดูหน้าอกของเขานะคะหน้าอกของเขามาใหญ่มากๆเมื่อกี้คุณแม่แอบดูอยู่นะคะใหญ่มากเลยช่วงตรงนี้นี่ดูหน้าอกของเขาเนี่ยค่ะมีความใหญ่มากและเข่าของเขานี่มาเปิดกว้างมากเลยอะค่ะหน้าตาสวยงามนะคะอย่างที่พี่อุสมานบอกช่วงลำตัวของเขาจะกว้างๆ
กว้างครับกว้าง
กว้างตัวนี้กว้างมากจริงๆนะคะแล้วก็ดูช่วงสะโพกของเขานี่มีความกว้างมากเลยกว้างกว้างจริงๆดูช่วงลำตัวของเขานี่กว้างมากเลยนะคะเนี่ยช่วงตรงนี้ค่ะสะโพกของเขามีความกว้างแล้วหลังอานด้วยนะคะนี่คือช่วงหลังของเขา นี่ดูนะช่วงตรงนี้มีความหนามากเลยเขาไหล่หน้าของเขานะคะมีความหนาของเขามากเลยดูหน้าตาอัตลักษณ์ครบชัดเจน นี่ดูหน้าดูนี่นะคะดูนี่ตาแต้มแก้มจ้ำนะคะนี่ครบทุกอย่างลูกสันคอของเขานี่คาดเคิดมาหมดทุกอย่างเลยนะคะ หน้าอกของเขาดูเท้าแต่เท้าของเขานี่ขาของเขาออกจะเรียวๆหน่อยนะพี่เนาะ
ครับสายควายวิ่ง
ทางชลบุรีขาจะเรียวๆหน่อยเป็นสายพันธุ์ของเขาโดยดั้งเดิมของเขาเลยโชว์ความสวยหน่อยลูกนี่ดูหน้าตาของเขามีความสวยมากเลยนะคะหน้าตาของเขากระดานเขานี่นะคะดูสันคอของเขายิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยมะม่วงยิ้มหน่อยลูกโอ้เก่งมากลูกนี่นะคะประมาณกี่ปีแล้วคะพี่
ใช่ เก่งมากเลย อายุประมาณ5 ปีครับ
5 ปีความหน้าอกของเขาใหญ่มากเลยนะคะตัวนี้ เข่าของเขามาหมดเลยสวยมากขนาดเป็นควายชลบุรีนี่ควายชลบุรีนี่เขาบอกว่ามีความสวยของเขาอยู่ในตัวแล้ว
ครับ
โอ้สวยมากเก่งมากอันที่สำคัญคุณแม่ชอบมากเลยนี่ช่วงไหล่หน้าของเขานะคะนี่ตัวนี้ขอก้อนหน่อยนะมะม่วงขอก้อนหน่อยนะลูก นี่ช่วงไหล่หน้าของเขานะคะมี มีความกว้างมากเลยอ่ะไหล่กว้างมากเลยค่ะนี่คุณแม่กอดเขาได้แล้ว <laughs> ดูหน้าอกของเขาหูใหญ่มาก ใหญ่ใหญ่จริงๆนะคะอันนี้เป็นท้องแรกของเขาเลยไหมคะพี่อุสมา
ท้องแรกครับ
ท้องแรก4 ปีท้องหูเท่ากับว่าเขามีความเป็นสาวเต็มตัว
ครับ ใช่
การที่แม่พันธุ์จะส่งลูกที่ดีเราต้องดูที่รังนมของเขาด้วยนี่นะคะคุณแม่จะพาดูเรานมหูนมเขาใหญ่มากเลยอะค่ะผานมใหญ่ด้วยแม่เขาสูงประมาณเท่าไหร่อะคะพี่
แม่เขาที่ผมไปดูอยู่145 ถึง 46นะ
โอ้ อันนี้ก็น่าจะ140กว่าเหมือนกันนะ
ตอนนั้นวัดนานละ143ตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่ละ
อันนี้เขาท้องดูเขาท้องด้วยเนาะ
ครับ
ติดเรียบร้อยติดทองแดงนะคะความแตกต่างของแม่พันธุ์แต่ละสายพันธุ์นะคะอย่างมะม่วงนี่คือเขาจะมีสายพันธุ์ของชลบุรี
ครับ
จะดูขาเขาอาจจะเรียวๆหน่อยความแตกต่างแต่ละสายพันธุ์จะไม่เหมือนกันจริงๆอย่างเงี้ยพี่อุสมานมีแม่พันธุ์หลายๆสายพันธุ์อย่างเงี้ยค่ะพี่อุสมานจะนำแม่พันธุ์สายต่างๆอย่างเช่นสายอาจจะโซนภาคอีสานอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองมาปรับเปลี่ยนอยู่ในฟาร์มของเราบ้างไหมคะหรือว่ายังไงคะพี่
ก็มีครับมีเราก็คิดอยู่ว่าจะเอาสาย อย่างที่ฟาร์มผมที่ปทุมก็จะมีสายปานสุรินทร์ก็มี
โอ้อ๋อค่ะ
ครับแล้วก็สายเพชรอุดรก็มี
โอ
ครั้บผม
แสดงว่าของ ที่ประธานฟาร์มนี่คือมีแม่พันธุ์หลายๆสายแล้วสิคะ
มีทุกสายเลยครับ
โอ้โห อย่างนี้ก็เท่ากับว่าอย่างนี้แลกเปลี่ยนแต่สาขาแต่ละสาขามาได้สิคะเนี่ยเพื่อที่พัฒนา
ครับ
โอ้โห
ครับ เราก็จะลองดูว่าเรามีพ่อพันธุ์ตัวนี้แล้วผสมตัวนี้ตัวนี้แล้วจะออกมาเป็นแบบไหนยังไง
ค่ะ ค่ะ
พันธุ์ไหนจะ ฮอร์โมนจะตรงกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าชาวบ้านหรือว่าบุคคลทั่วๆไปอย่างเงี้ยค่ะพี่อุสมาคืออยากมาดูควายของพี่อะไรอย่างเงี้ยสามารถดูได้จากทั้ง3ฟาร์มเลยไหมคะหรือว่า สามารถติดต่อได้ยังไงอะไรยังไงอะคะพี่
ได้ครับได้ทั้ง3ฟาร์มเลยครับ
ค่ะ
แต่ถ้าจะมายังไงก็โทรนัดนิดนึงนะครับ
อย่างพี่อุสมานี่ก็มีแบ่งปันให้พี่น้องที่สนใจเลี้ยงควายด้วยใช่ไหมคะหรือว่า
ครับก็มีครับก็มี ชอบใจตัวไหนก็มีแบ่งปันก็ลองมาคุยราคากันดูแต่ที่หลักๆเลยจริงๆที่ผมจะ
ค่ะ
ตั้งใจเอาไว้เลยก็รอแบบว่าลูกทองแดงเกิดมาแล้วผมก็จะแบ่งลูกทองแดงลูกหยกสยามเกิดมาผมก็จะแบ่งลูกหยกสยาม
อ๋อก็คือรุ่นลูกนะคะคืออาจจะมีแบบอาจจะแบ่งทั้งหยกสยามแล้วก็ทองแดง
ครับ ครับ
ไอ้การในการแบ่งอาจจะทั้งเพศผู้เพศเมียด้วยใช่ไหมคะ
ครับแบ่งหมดตั้งใจมาก็ถ้าลูกมาก็จะแบ่งทั้งผู้ทั้งเมีย
แต่ที่แน่นะที่เหล่าขวัญตรงนี้คือลูกทองแดงนี่หลายตัวมากเลยนะคะเนี่ย
ครับ
5-6 ตัวแล้วถ้าปทุมธานีที่คลองหลวงก็จะเป็นลูกของหยกสยามเป็นหลัก
หยกสยามทั้งหมดเลย
แล้วที่วิหารแดงอะค่ะพี่เป็นลูกของใครเป็นหลัก
วิหารแดงชุดเก่าที่ ท้องแม่ควายใหญ่ๆอยู่ชุดเก่าก็จะเป็นลูกของเจ้าสามกอสามกอซึ่งเป็นลูกก้าวเจริญ
โอ้แต่ละตัวนี่แต่ละสาขานี่ก็มีเหล่ากอที่ชัดเจนมาแต่ดั้งแต่เดิมเลยค่ะอย่างหยกสยามก็ถือว่าเป็นลูกของใบหยกซึ่งโครงสร้างแข้งขาของเขาจะค่อนข้างที่จะใหญ่
ครับ ครับ
แล้วก็มาทางทองแดงซึ่งเป็นลูกของเหล่าของช้างอุทัย สรีระโครงสร้างใหญ่ลำตัวยาวใหญ่นะคะแล้วก็มีความอัตลักษณ์แตกต่างกันไปแล้วก็ทางวิหารแดงก็จะเป็นลูกของสามกอ
ก้าวเจริญ
เป็นเหล่าของก้าวเจริญโอ้แต่ละสายพันธุ์แต่ที่แต่ละสาขาที่อยู่นี่คือพันธุกรรมดีๆทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย
ครับแต่ที่ วิหารแดงนี่ ต่อไปอีกประมาณสักครึ่งปีเพราะตอนนี้ไม่มีพ่อพันธุ์อีกสักประมาณครึ่งปีเนี่ยพ่อพันธุ์ตัวต่อไปก็น่าจะเป็นเจ้าเพชรหลวงลูกลุ่งเพชรครับจะไปคุมอยู่ที่นู่น
เพชรหลวงจะไปนู่นแล้วโอ้โหเราก็จะไปปลูกปั้นสายพันธุ์พัฒนา
ครับ ครับ
ที่ฟาร์มของเราปลูกปั้นแม่พันธุ์ไปเรื่อยๆรวมทั้งพ่อพันธุ์ด้วยพัฒนาการเจริญเติบโตณปัจจุบันนี้ก็มี60
ครับ
ถึง 70 แม่อย่างนี้แล้วโอ้โห เยอะมากเลยนะคะเนี่ย
ค่อยๆไปครับ
ไม่ค่อยแล้วนะคะคือพี่อุสมานคือกระโดดมาเล่นควายนี่ระยะเวลาเพียงแค่1 ปีแต่มีแม่พันธุ์ขนาดนี้แล้วแม่พันธุ์ส่วนมากก็จะ140
ครับ
กว่าทั้งนั้นเลยเหรอคะพี่
ครับ
โอ้โห
140กว่าส่วนมากเลยก็จะอยู่ประมาณ45 48ใกล้ๆ 50อะครับ
อือฮึ โอ้โห
ก็อยู่ประมาณนั้น
อย่างนี้ท่านใดสนใจนะคะอยากไปชมแม่พันธุ์ที่ปาทานฟาร์มที่คลองหลวงก็ติดต่อพี่อุสมานได้ถ้าคุยกันถูกคอก็อาจจะแบ่งปันใช่ไหมคะพี่
ครับครับได้
<laughs> พี่อุสมานบอกว่าเพราะว่า 60-70 แม่นี่ถือว่าเยอะพอสมควรเหมือนกันนะเยอะมากเยอะมากเลยเพราะว่าลูกออกมาทุกปีทุกปีทุกปีอย่างเงี้ยทบไปเรื่อยๆนะคะ
เยอะครับ ใช่
60-70 แม่ก็ปีถัดไปก็อาจจะ120โหไม่อยากคิดเลยอะค่ะตุ๊ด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 โอ้โหแล้วถ้าเป็นตัวเมียด้วยนะคะแล้วมีเหล่ากอที่ชัดเจนอย่างเงี้ยโอ้โหอาณาจักรสูสีแล้วนะคะมาระดับต้นๆได้เลยนะคะเนี่ยปาทานฟาร์มไม่ธรรมดาก้าวกระโดดอย่างแรงมากเลยอะหันมาจริงจังกับควายงามควายสวยงามนี่แค่ระยะเวลา1 ปี ใช่ไหมคะพี่
ครับ1 ปีเมื่อก่อนเป็น เลี้ยงควายธรรมดาติดบ้านติดอะไรไว้
อืม
ก็มาเริ่มพัฒนาได้จริงๆก็ปีหนึ่งอะครับ
พี่น้องหลายๆท่านเขาอยากรู้คือมีควายเยอะอย่างเงี้ยเราจะต่อยอดไปยังไงอาจจะส่ง ประเทศนอกไหมคะหรือว่าเราจะเพาะ รีดน้ำเชื้อหรือว่าเราจะกระจายแม่พันธุ์ไปอยู่ศูนย์รวมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของผมเองที่ผมตั้งใจเอาไว้ก็พอลูกเกิดมาอย่างที่เราได้พ่อทับชัดเจนเนี่ยครับเกิดมาผมก็ตั้งใจที่ว่าเราจะผลิตลูกขาย
อื
ผมตั้งใจอย่างนั้นครับ
มค่ะ ก็คือผลิตลูกอย่างเดียวเลยเก็บพ่อกับแม่ไว้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็คือจะอยู่ทางฟาร์มตลอดก็คือรุ่นลูกเราก็อาจจะแบ่งปันไปให้
ครับ ครับ
บุคคลที่สนใจในการที่จะเลี้ยงควายว่าอย่างนี้มีคนให้ความสนใจเยอะไหมคะพี่อุสมาน
ก็เริ่มมีคนสนใจอยู่นะครับ
อืม
แต่ตอนนี้เราก็ยังจะพูดอะไรมากไม่ได้เพราะว่าลูกของหยกสยามก็ยังไม่ได้เกิด
อ่า
ลูกของ เจ้าทองแดงก็ยังไม่ได้เกิดน่าจะ
เท่ากับว่าทั้งลูกของหยกสยามทองแดงนี่ก็เท่ากับว่าปีหน้านี่ เต็มพิกัดเลย
ครับตอนนี้ท้องอยู่เยอะสุดก็6 เดือน7 เดือน
ค่ะ
เรียงลงมาแต่เยอะสุดแค่นั้นแต่ก็อีกไม่กี่เดือนแล้วครับ
อื
น่าจะได้เริ่มเห็น
ม อาจจะเริ่มเห็นปีนี้ด้วย
ปีนี้ครับ
โหปีนี้นี่ประมาณกี่ตัวคะของหยกสยาม
โลกสยามปีนี้เลยผมว่าน่าจะมีประมาณ 6-7 ตัวน่าจะได้เห็น้
โอ ถ้าท่านใดสนใจนะคะก็ไปลองไปดูลูกของหยกสยามดูก่อนเพราะว่าปีนี้อาจจะเห็นแต่ปีหน้านี่คือเน้นๆทั้งทองแดงทั้งหยกสยามเลย
ครับ ใช่ครับใช่
โหอาจจะเต็มมากๆเราไปเห็นถ้าใครเคยเห็นพ่อพันธุ์ของเขาแต่ละตัวแต่ละอย่างที่พี่อุสมานบอกนะคะคือเราจะรู้เลยว่าความชอบของแต่ละคนอย่างเงี้ย คนละสไตล์อย่างสายหยกเงี้ย เขา
ครับ
ขา
ขาเท้าใหญ่มาก
ใช่ใหญ่จริงๆใหญ่ขนาดนี้เลยคุณแม่เห็นแล้วเพราะว่ามาทางพ่อของเขา นี่นะคะลูกหยกนี่ใหญ่จริงๆแต่ตัวนี้เราก็รอลุ้นทองแดง3 เดือนแล้ว3 เดือนแล้วที่อยู่ในท้องของเขา
ชอบหุ่นเขาแล้วก็ชอบเขาเขายังชอบเขาเขา
อืม
และสายปานสุรินทร์นี่ เขตนี้ไม่ค่อยมี
อือหือ
เราไปเจอแล้วก็เลยเอากลับมาดีกว่ามาดูที่มาใส่กับควายอุทัยแล้วจะเป็นยังไง
JT Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ